มันมันกดได้
ใคร ใครเอามาเพื่อนมึง มาอยู่ใช่ไหม
เออ
เสียใจ มา มาตั้งแต่ไหน
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ เอาเป็นน้ำกันเลย เอาเอาอีกนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงพักตรงพักเออนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
แบตหมด
พอทุบเสร็จปุ๊บพอเจาะลงไปแล้วงัดขึ้นเลย เสียไหมอะ เตรียมลองเลยจำน้อยหน่อย ขยับนะ ได้ครับแยกปูนครับ ขอสนับสนุน
เดี๋ยวนะไม่มันมันมันได้แล้ว
ได้ไหม
จะได้กินละเอาหมดแล้วเห็นไหม
เอาเร็ว
ให้มันดูด
เออมันมัน
โอเค โอ้
อืม
โอ้โห
แกแกช่วยตั้งแต่กี่โมงแล้วแปดโมง
โอเคแล้วแต่
ได้เลย
ขี้แตกอ่ะ
อันนี้สิบโมงแล้วนะ
เจ็บไหม
เฮ้ย
บักบุญรอดเจ้ามันชื่ออะไรเนี่ย
มันเรือแล้ว
มันมีชื่อยัง
กินน้ำหน่อยเนาะ
ลีโอค่ะตัวนี้
เอาปล่อยลองปล่อยดิเดินไหม
กลัวมือสั่นอยู่เลย
เจ็บ
เจ็บอยู่
กลัว เพราะว่ามันวิ่งหนีอะไรมาหรือเปล่ามันถึงเข้าไปได้แบบ
สวยห่วงลูกเหรอ ไม่ต้องดูเขากำลังช่วยอยู่นะ
ย่านมันไล่เหลือเกินมาแล้วลูกมาแล้วลูก
จับได้คนเดียว อาจารย์จับได้คนเดียว
ปล่อยมันเข้าไปหาแม่ไหมล่ะไม่ต้อง
เออ นี่แหละนี่ปล่อยเลยเออแหละเออแหละ
กลัวหนูกลัว กลัวกลัวมันมันกัดเขา
อืม
ปล่อยมันเข้าไปหาลูกไหมอะข้างในอะไม่ต้องให้แม่หรอก
เนาะเออเนี่ยมันจะมันจะกัดเอา
ใช่
ไปอยู่ในนี้ก่อนอยู่ในนี้ก่อนถ่ายรูปก่อน
ล็อกไว้เลยครับ
โอ้ยสั่น
มันเจอกู้ภัยไม่ได้มันนึกว่าไปไปทำลูกมันแล้วมันร้อง
มาให้ ถ้ามีใครสนใจอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ไง
ค่ะ มารับได้
คอกเดียวเขาอยู่ห้าตัวเนาะ
บวกกับตัวที่โดน
โอ้ยดึกตีสามตีสี่นู่นหลวงตามา เปิดมณฑปเนี่ย
แล้วติดกี่วันแล้วครับ หมาตัวนี้
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเพิ่งได้ยินไง
เพิ่งได้ยินเมื่อเช้าหรือว่าตีสี่เมื่อเช้าใช่ไหมฮะ
อ่าก็เดินมา
แล้วก็แจ้งทางกู้ภัยเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่า หมาแม่เขาชื่ออะไรไม่รู้ฮะ
นั่นแหละค่ะชื่อข้าวสวย
แล้วเขามีลูกกี่ตัวฮะนี่
หกตัวค่ะ
แล้วอีกห้าตัวยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ หนูเอาไปไว้ที่ที่มันคลอดที่เดิมคืนนะคะเพราะว่ามันจะกัด
อ๋อที่ อ๋อสรุป
แต่ก่อนหนูเอามาเลี้ยงได้สองอาทิตย์แล้วอะค่ะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าอยู่ตรงนู้นมันมันเหมือนหมัดมันหมัดไรเยอะหนูก็เลยซื้อแชมพูมาสระให้อะไรเงี้ยให้นะคะ
ครับ แล้วตัวนี้ที่เอามาคือเอามาตัวเดียวใช่ไหมฮะ
ห้าตัวหกตัวเลยค่ะ
อ๋อ แต่ตัวนี้ติดเข้าไปตัวเดียว
ใช่ค่ะมาเมื่อเช้าได้ยินเสียงร้องตลอดนะคะ
อ๋อ
ก็เลยเข้าไปดู เอาออกเองไม่ได้
ก็เลยขอแรงทางกู้ภัยมาช่วย
ใช่ค่ะ